สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาช่อง TakiOhm วันนี้ผมจะมากดกาชาบัวไคตู้เฟสครบรอบ 3 ปีเนาะของฮินาเดสนั่นเอง เป็นตู้ฮินาเดส เนาะ อ่ะ
歩くのが遅い
เรามาดูกันดีกว่าว่า
先生。
ผมคาดหวังตัวละครอะไรมั่ง ถ้าผมอยากได้อะไรนะ ผมอยากได้ชิกุเรออนเซน ฮินาเดส คืออยากได้ก่อนที่มันจะการันตีอะ โทคิบันนี่ โคโคน่า เนาะ แล้วก็โคทามะ ประมาณนี้ที่ผมอยากได้มีนี่ด้วย มีเลอิสะ เนาะประมาณนี้ผมอยากได้ ก็คือมี1 2 3 4 5มีประมาณ5ตัวรวมๆแล้ว เพราะเดี๋ยวผมยืมเพื่อนเอาอยู่แหละ6มี6ตัวเนาะมีโคโคน่าด้วย ซึ่งเป็นตัวฮิวจะไว้ลง raid boss แล้วดี มา เรามาเริ่มดีกว่าว่า200โลนี้ ผมจะ ได้กี่ตัว เนาะ มาครับ มามีตัวฟรี1ตัวไปเลย10โลแรก ปั๊มน้ำขอเช็คก่อนโอเค ไม่ขึ้น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ10โลแรกก็เปิดมาก็เอาแล้วดิไม่มีอะไรเลย
ごきげんよ
ไปต่อไปต่อ
う。
ไม่มีเวลาให้เสียใจ
ミレニアムサイエンススクール所属、
ไม่มีเวลาให้เสียใจท่องไว้
音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
ไปโล 20 อาโรนา อาโรนาเอาละอาโรนาเล่นหนักแล้ว จุ๊บจุ๊บจุ๊บ แตกลุงได้2ลุง
条件はクリアされました。
ได้2 ลุงทุกคน
ご主人様と一緒に楽しい一日。
อุ๊ย มาแล้ว โคทามะแคมป์
こちらにいらしたんですね。
โคทามะแคมป์ครับผมตัวที่1 นั่นเอง
ミレニアムサイエンススクール所属、
ไม่แย่ไม่แย่
音瀬。
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ごきげんよう。あ、怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ปึ๊บ
私がすぐ。
เป็นใคร
や、先生。
ยา
一緒にグラフィティ書きに行かない？
เซเซ ก็2ตัวแล้วเนาะมีตัวใหม่ตัวหนึ่ง แล้วก็มีตัวที่คนมีปืน3อยู่แล้วถ้าเล่นแต่แรกไป โหลที่30ไปกันต่อ ปึ๊บ คือเขาจะไม่มาลุงให้ผมจริงๆใช่ไหมแบบว่า โดยที่ไม่ต้องแตกลุงอ่ะ มา ซึมเศร้าอ่ะทุกคน
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
เฮ้ยจุ๊บ
はじめまして。
มาไม่เป็นไรให้เสียใจจุ๊บ เราได้2ลุงแล้วนะ ลุงที่3ตัวที่ 7
説明や解説が必
เราผมขออนุญาต
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
skip เลย ลุ้นแบบทีเดียวรู้เลยฮึบ
私がすぐに駆けつけますよ。
<laughs> รู้เลย รู้เลยวากาโม่ดิ ปืน3ไปแล้วไปโลที่50ต่อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมว่าผมต้องเปลี่ยนแล้วว่ะจุ๊บ ผมว่าผมต้องไปเปลี่ยน L2D แล้วทุกคน ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆต้องเปลี่ยน buff
正義実現委員
เปลี่ยน buff เปลี่ยน buff
羽川蓮美
เปลี่ยน buff เปลี่ยน buff
先生の指示をお待ちしております。
เปลี่ยน buff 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 ด้วยมีใครบ้าง เราก็ต้องเอา ฮินะ ช่วยนามาแล้วหรือเปล่า เพื่ออัญเชิญตัวเองออกมาอีกทีนึง ไปลูก สู้เขา โลที่60มือไม่มีอะไรเลย เลดเก้วะ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ผมว่ามันน่าจะเป็นเลดเก้ตรงนี้ แต่นี้ก็ไม่น่าใช่หรอก
私がすぐに駆けつけますよ。
อยู่ที่ดวงนะ ไปโลที่70ปึ๊บไม่มีอะไรเสียใจจริงคุณ โอ้ไม่มีแตกลุงเลย มันช่างเกลือเหลือเก
小さい子だってなめないで。
ิน ช่างเค็มเหลือเก
将来性はものすっごいんだから。
ิน ช่างเค็มเหลือเกินโลที่80ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแตกลุงได้ไหมแตกลุงแตกลุง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถามจริงเลย6%นะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไป โลที่90ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้ว อันนี้ทองเยอะ
レッドウィンター連邦学園知識解放戦線の
โห ถ้าเราเตะจากทองเป็นลุงน่าจะดีมากเลยนะ
秋泉もみじです。世のすべての知識を守るために
โอ้100 โลแล้วมัม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
一緒に戦いましょう。
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ว่าแปลกๆแล้วว่ะ
私がすぐに駆けつけますよ。
ฮึบไม่มีอะไรเสียใจ จริงๆเราควรมีเวลาที่เราควรที่เราจะนั่งเสียใจอะไรจังหวะนี้ คือมันต้องหวังแล้วจังหวะนี้อีตัวที่ผมอยากได้
しないでね、先生。
หวังให้มันออกที่หน้าก่อนสักตัวหนึ่ง
顔が怖いってよく言われるんだ。
ไป มาแล้วอ่ะปุ๊บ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 110 หนึ่งลุง
ミレニアムサイエンススクール。
สกิปความรวดเร็วฮึบ ปืนซูรุกิปืน3แล้ว 130
いつでもおっしゃってください。
มา แบบข้ามรวดเร็ว ขอ2ลุง3ลุงได้ไหมได้เลยลุงเดียว
私
ไปดิฮินะ
ようやく海に到着です。
โนโนมิ ไม่เป็นไรเพิ่งยาปืนหนึ่ง
さあ先生、たくさん遊びましょうね。
ไปต่อไม่มีอะไรเสียใจ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ลุงไม่มี ว่ามันแปลกๆว่ะทุกคน
これからすっごく面白い物語が始まるよ。
ว่ามันแปลกๆสคริปต์ ฮือ ฮัลโหล50โลสุดท้าย
白衣の天使が
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
กดถูกตู้ไหมนะก็ถูกตู้นะ ไป50โลสุดท้าย ไม่เป็นไรเสียใจ แตกลุง แตกลุง ลุงตัวเดียว
私が本の中の物語、
ตั้งแต่นั้นผมก็ได้
本の中の物語の
โอฮามะ ที่ผมอยากได้
ベリタスの部長、
ปื นเอามาทำไม
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
เอามาทำไม ปืนสามแล้วมั้งถ้าจะไม่ผิดหรือว่าปืนสองไม่รู้อะ
私がすぐに駆けつけますよ。
มาอะไรมา170มา ไม่หยุดยั้ง ไม่หยุดยั้งโอที่ห้า
ご主人様と一緒に。
ミレニアムサイエンス本の中の物語の
正義実現委員。
ฮินะ
僕様登場。
ได้หนู
今回の実験の被験体はどこだ？
ได้หนู เอาหนูมาทำไมวะ โอเค ไปต่อตัวที่180ไม่ได้เกิดขึ้นแต่ลุง ได้นัวหน่อยโหหัวท้ายเลยวะขออนุญาตสคริปต์นะครับ
本の中の物語のように
ปึ๊บ
私たちの物語が
เอมี่โหผมว่าดวงผมยับมากเลยรอบนี้
始まります。
โอเค ไป ตัว190หมา เดี๋ยวม่วงก่อฮินาเดส
夢かと思った。
ฉันขอฮินาเดสได้ไหม อิโรฮะรู้สึกว่ายังไม่ปืนสาม
どうしてこんなことに。
ได้อยู่ ได้อยู่
まあこうなった以上、
โลสุดท้าย10 โลท้าย
やることはやりますよ。
ปิดแบบซึมๆไม่มีแตกลุ้งโอเคเท่านี้ เกลือ
ミレニアムサイエンススクール所属、音瀬小玉。
เอ
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
200 โล นาเดสไป ตัวอวย
レヘナ学園所属、
ตัวอวยแบบว่าใจร้าย
風紀委員長の空崎ひな。
ไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องเหลือเพชรอยู่85,000ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ชิวๆชิวๆยังเหลือเพชรไว้กินหนมอยู่อันนี้ อัพตัวอัพตัว หาง่ายก็ต้องเป็นอันนี้แหละ สำหรับการได้รับโอเค ตู้แล้วก็ไม่ได้ดวงดีนะตัวนี้ก็ไม่ได้ดวงดีนะแต่ตัวใหม่ตัวนึงโอเคไม่เป็นไร คนเราก็ต้องมีมั่งขาขึ้นขาลงของชีวิต ไปอัพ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 เดี๋ยวจะใช้นี่ก่อน เดี๋ยวด้านข้างสำคัญขึ้นด้วย โอเค น่าจะข้ามยาวไปล็อกกด ชื่อนะ น้องแมวอ่ะ น้องแมว ชุดเพลงอ่ะที่มัน เล่นเล่นนั่นเล่นเล่นดนตรีเนาะ
私がこうしていられるのも先生のおかげ。それが
ไป จุ๊บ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 
本当に嬉しい。
โอเค ไปลูก
私がこうしていられるのも先生のおかげ。それが本当に嬉しい。
แน่นอนอยู่แล้วตัวไวเราก็ต้องใส่สุด ใส่สุด แบบไม่มีเวลา เตะ8,000เตะ8,000ไปปืนสาม ปืนสาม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  แต่8,000เหลือ 5,900โอเค
先生のおかげでまた一小節進めた気がする。
ไป
ありがとう。
แต่จริงๆช่วงนี้ผมก็ดวงดีนะถ้าเป็นเกมอื่นนะอย่าง
先生のおかげでまた一小節進めた気がする。
ซีอย่าง ซีซีก็ไม่หลุดเลทเลย
ありがとう。
ตู้อะ ตู้ตำรวจตู้น้องหลามก็คือมาเต็ม ไป โอเค ไปอัพปืนขึ้นต่อ ต่อไปดันค่าความสัมพันธ์เดี๋ยวค่อยมายิ้มผมมีเพชรให้ขุด อีกบึ้ม อีกบึ้ม ตอนนี้ นี่มีฮินาด้วยนะฮินาชุดว่ายน้ำ นะต้องไปเรียก อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ เรียกรู้กันห้องนี้ ต้องไปเรียกฝั่งหนึ่ง อย่าไปสนใจคาเฟ่ผมมากคาเฟ่ผมจัดแต่ว่ามั่วๆซั่วๆไป เน้นใส่ ให้แต้มมันครบ บอกวะ บอกเลยมั้งอ๋อนี่
ここ、
แล้วก็บัตรเชิญ
アルバイト探してたりとかって。
หน้าเดทอยู่คาเฟ่ไม่ได้เนาะคิดมาเลย โอเค
こんな私が
คือเราจะมี2 ตัวในคาเฟ่ไม่ได้
本当にここにいてもいいのかな。
ผมไม่รู้ว่าน้องแกชอบอะไรอ่ะ
あなたは本当に変わらないね。ありがとう。こんな私が本当にここにいてもいいのかな。
ชอบอะไรอีกอะชอบอะไรอีกอะ เราชอบอะไรเราชอบอะไร
あなたは
จะให้หมดเลย
本当に変わらないね。ありがとう。
ชอบอะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรขึ้นแล้วอ่ะ ไม่ขึ้นยิ้มไม่ขึ้นอะไรเลยนี่ นี่ ที่เซนเซให้
こんな格好だから
ถ้าจำไม่ผิด
いつも以上に私なんかでも役に立つと教えてくれたのは
เอาไปหมดเลยไปหมดเลย
先生だ。
แล้วเหลือสัก
こんな格好だから
10กล่องพอ ไปหมดไปหมดไปหมด
いつも以上こんな格好だから
ปีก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 
いつも以上に視線を気にしてしまうかも。私なんかでも役に立つと教えてくれたのは先生で、
ปีกปีก จัดกล่องยัด
こんな私が本当にここにいてもいいのかな。こんな私が本当にここにいてもいいのかな。こんな私が
17 แล้ว
本当にここにいてもいいのかな。こんな私が
เดี๋ยวสัก15 อันเดี๋ยว
本当にここにいてもいいのかな。
เผื่อต้องทำอะไรอีก ไปสัก15อัน
こんな私が本当にここにいてもいいのかな。
โอเค มีอันนี้มีตั๋ว
あなたは
หนัง
本当に私なんかでも役に立つと教えてくれたのは先生だよ。そんな、
โอ้ใช้โคตรเยอะเลย
こんな格好だから
เรื่องต่อไปน่าใช้5อันไม่ก็6อันตรงนี้5 อัน
いつも以上に私なんかでも役に立つと教えてくれたのは
อันนี้ก็เหลือไปสัก
先生だよ。
เอาสัก
こんな私が
เหลือไปสัก
本当にここにいてもいいのかな。こんな私が
เหลือสัก20 ใช้อีก4 อัน
本当にここにいてもいいのかな。
4อันโอเค
あなたは
แล้วมีอะไรชอบหรอชอบสองอย่างเองหรอไม่มีแบบยิ้มยิ้มเฉยๆบ้างหรอมีบัตร VIP อยู่
本当に変わらないね。ありがとう。
หมดแล้ว หมดแล้วเอาบัตร VIP
私なんかでも役に立つと教えてくれたのは先生だよ。
โอเคเดี๋ยวผมค่อยมานั่งยัดของเพิ่มเดี๋ยวเสียเวลา
そんな先生がいたからこそ、
นี่เสียเวลามาเยอะแล้ว โอเค
私は
ก็ เกลือยับ
本当にありがとう。
ลุงน้อย ได้มาประมาณกี่ตัวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้มา9ตัวเนาะรวมแล้ว ถือว่าน้อยนะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วที่ผมเอ้ย ปีที่แล้ว เพราะว่าครึ่งปีแล้วก็ไม่เยอะต้องเป็น ปีที่แล้ว ที่เป็นตู้ มิกะได้เยอะ นะต่อไปก็สถานีต่อไปก็เป็นตู้แมวที่เป็น limit แล้วก็ไป ครบรอบ 2.5 ปีผมอะเพราะผมจะรอกดแค่ limit อย่างเดียวพอแต่ผมไม่ได้มีตัวอื่นชอบเพิ่มโอเค อ๋อมันมีอะไร เดี๋ยวขอเปลี่ยนนี่ก่อนก็จะจากกันไป เรื่องหลีออกนะ โอเค 10 10หมาเห่าถ้ามีเสียงหมาเข้ามานี่ผมขออภัยนะ หมาว่าผมมันเห่า
このドレス
โอเค ก็ เจอกันคลิป
先生が選んでくれたんだね。
กันดั้มกาชาเนาะน่าจะวันพรุ่งนี้
すごく綺麗だけど、
ไม่ดิ
やっぱり私には。
น่าจะวันที่1เพราะว่ามันรีเดือนพอดี
え、よく似合ってる。
น่าเจอวันที่1ก็คือวันพฤหัส เนาะพฤหัส
何を言ってるの、先生。
ไม่พฤหัสก็ศุกร์เจอกันมานั้น เจอครับผมสวัสดีครับ
最近はピアノの練習をしてるの。
ไป